สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องชาวไก่ชนที่รักทุกท่านนะครับ พบกับผมมิ่งไก่ชนอีกเหมือนเดิมนะครับ ก็ห่างหาย จาก คลิปวิดีโอนะครับ ที่มาถ่ายลงก็หลายวันแล้วนะครับ หลายเดือนแล้วนะครับ ไม่ได้ลงคลิป ให้ เพื่อนๆพี่น้อง ชาวไก่ชนได้ ฟังในเรื่องราวของไก่ชนนะครับ ในรูปแบบของผมนะครับ ทีนี้ก็จะเล่า เกี่ยวกับไก่ชนนะครับ ที่ผมไป ไก่พม่านะครับ พม่าที่ผมดูนะครับ ที่ผมพัฒนามา ส่วนมากมันจะตีกับไก่ที่เป็นไก่เชิงนะครับ ไก่เชิงไก่ก๋อยได้ดีนะครับ ถ้าชนกับพม่า มันจะ ตีไม่ค่อยได้นะครับตีสู้ไก่พม่าด้วยกัน สู้ไก่พม่า ไม่ได้นะครับ ถ้าพม่าในสายของผมนะครับ ชนกับไก่พม่า เลือดร้อยหรือพม่าที่เก่งๆคล่องแคล่วว่องไวนะครับ ไม่ได้นะครับ ผมทำมาเพื่อต่อกรกับไก่เชิงนะครับ ก็เหมือนผมมีไก่เชิง ไก่เชิงก็มีนะครับ ทำมาเพื่อต่อกรกับพม่า ก็มา ประลองกันนะครับ มาทดสอบ ในรูปแบบของผมนะครับ ทดสอบถ้าพม่าผ่านก็เอาพม่าออก เลี้ยงชนนะครับ ถ้า ไก่เชิง เก่ง ไก่ก๋อยเก่ง ก็เอาไก่ก๋อยออกนะครับ เรามาเตะกันดูนะครับ เตะกันดูนะครับ ครับ ผมเอาไปตีเมื่อเสาร์ ที่แล้วนะครับ ก็ ชนะนะครับ ไก่พม่าง่อนเป็นเลือดง่อนนะครับ เลือดง่อนเอี้ยวตีนะครับ เป็นพม่าถอดเอี้ยวตีนะครับ ไม่ล่อนะครับ คือน้อยมากที่จะล่อนะครับ ออกวิ่ง ถ้าไม่หนักหนานะครับ ถ้าไม่เข้าลึกนะครับ พอตีได้ก็จะตีนะครับ คือไก่ เสียเปรียบนะครับ แต่ว่าตีได้นะครับ เสียเปรียบทางด้านส่วนสูงนะครับ ส่วนสูงก็เสียเปรียบเยอะนะครับ ส่วนสูงเราเตี้ยกว่าเยอะนะครับ แต่ก็ต้องตีนะครับ เพราะว่าเรา ได้หนากว่านิดนึงนะครับ หนากว่าประมาณ1 ขีดหนึ่งนะครับ <coughs> คือถ้าไม่ตีก็หาคู่ตียากอีกนะครับ เพราะว่าไก่ตัวนี้ก็เคยไปในสนามมาแล้ว เขาก็เห็นแล้ว ตีเสมอมาครั้งหนึ่งนะครับ ก็ทำไม่ยากนะครับทำให้เป็นไก่ที่ สามารถตีกับไก่พม่าตีกับไก่เชิงได้นะครับทำไม่ยากนะครับทำแบบ ให้เลือดติดง่อนนะครับ ทำพม่าผสมเชิงก็ได้พม่าผสมที่เชิงบนนะครับ ให้เอี้ยวนะครับ เอี้ยวตีนะครับ เอี้ยวตี ไม่ต้องหนีนะครับถ้าหนีถ้าถอย ผมเอาไปตัวหนึ่งนะไป เป็นพม่าเลือด ร้อยนะครับไปตีกับไก่เชิงไก่ก๋อยนะครับโดนทุบ นะครับ คือมันถอยไม่ หนีไม่ได้นะครับถอยหนีไม่ได้คือพม่าคือไก่เชิงทันนะครับ เข้าทันแล้วก็ทุบนะครับทุบตีซอกแป๊บเดียวนะครับยกเดียว ยกสองยกนะครับยกสองเนี่ย ได้ จับยอมนะครับ เพราะว่าไม่มีโอกาสได้ตีกับไก่ไม่ตีกับไก่ก๋อยไม่ได้เลยนะครับคือโดนบี้โดน กัดโดนทุบนะครับ ถ้าถอยในสนามเล็กๆบ่อนป่านะครับ เจ็บตัวนะครับ ถอยไม่ได้ครับหนีไม่ออกนะครับ คือไก่พม่าถ้าจะตีกับไก่เชิงต้อง แลกกันไปเลยครับ กระดูกดีๆนะครับ ยืนคุมบนได้ดีๆนะครับเอี้ยวตีดีๆนะครับเอี้ยวตีเก่งๆนะครับได้สามารถตีได้นะครับ ผมทำมาแล้วนะครับใน รูปแบบของผมที่พัฒนามานะครับพวกที่ตัวสีขาวๆนะครับ ติดเลือดง่อนนะครับ กระดูกดีๆนะครับ ตีได้ แล้วก็ชนะได้นะครับ ครับคลิปนี้ก็เล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ <coughs> ให้หายคิดถึงนะครับ เล่าให้เพื่อนๆฟังในให้หายคิดถึงใน วิดีโอของผมนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับคือมาเล่า เรื่องราวของไก่ชนที่ผมไปชนมานะครับ ก็มีแพ้นะครับไปลองดูตัวหนึ่งแพ้นะครับ ไปลองอีกตัว ชนะนะครับ ในสายเลือดที่ผมพัฒนาเองนะครับชนะ แต่ในสายเลือดที่ ผมซื้อมานะครับ ซื้อมาจากที่อื่นนะครับเป็นเพราะว่าเลือดลอยไปตีกับไก่เชิงไม่ได้นะครับแพ้นะครับเพราะว่า มัน กระดูกยังไม่ดีนะครับกระดูกยังไม่ดีแล้วก็ถอยมากเกินไปนะครับ เอี้ยวตีครับหาหัวไม่เป็นนะครับ ก็ แพ้นะครับตัวหนึ่งชนะตัวหนึ่งนะครับ ก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟังในรูปแบบของผมนะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับพอ คร่าวๆแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามและการรับชมเข้ามานะครับ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ